โอเคครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขีสุขคนกูเจ็บหลังแป๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยวันนี้นะครับได้มาเจอกับน้องเขานะครับ มีคนมาขอ PVP ท้าชิง ID Roblox Blox Fruits ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ รอไปดูว่าน้องเขาเป็นไงเดี๋ยวกูไปทายาแป๊บเดี๋ยวกูมา มาแล้วทุกคน <coughs> วันนี้ไปสู้กันที่โลก 3 ดีกว่านะครับ นี่นะครับน้องเขาริมารุนะครับชื่อเหมือนกันชื่อเหมือนคนแข่งอย่าบอกนะกูจะโดนหลอกอีกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไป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 กันก่อนดีกว่าครับไปโลก 3 ดีกว่า ดูซิดูซิดูซิโอ้โหกลางคืนอยู่ด้วยตรงนี้เปลี่ยนผลปีศาจได้ไหมโอเค เปลี่ยนได้ตามสบายเลยนะครับ อันไหนสู้ไม่ไหวกูก็เปลี่ยนแค่นั้นเอง <laughs> อันดับแรกผมต้องใช้เสือก่อนนะครับมันเป็นมาตรฐานผมเสือ ไปเดี๋ยวนัดน้องมันข้างหลังนี้นะครับ ทุกคน ผมอยากให้มันสว่างอ่ะไม่อยากสู้ตอนมืดเลยเดี๋ยวรอสว่างแป๊บนึงได้ไหมทุกคน อยากสู้อ่ะตอนคืนรู้สึกว่าน่าจะไม่ไหวนะครับ ถ้าตอนกลางคืนนะเพราะแสงแบบ น้องเขามาแล้วนะครับ ทุกคนโอ้โหผลวาร์ปด้วย กูตายเทนอหมัดใหม่ซะด้วยครับทุกคน ไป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 สู้เพื่อน้องๆแล้วกันครับ สู้เพื่อ FC ทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ มา พร้อมหรือยัง ดนตรีพร้อมไหมส่วนดีพร้อมแล้วนี้ โอเคมา พร้อมเลย มาดิ ชอบเล่นข้างบนเหรอน้องฮะ ชอบเล่นข้างบนเหรอฮะ วู้ฮู้ สรุปมันใช้บทอะไรกันแน่วะเนี่ย เรียบร้อยแปะหนึ่งแปะหนึ่ง หมัดควงสว่าน รันมารู้โอเค แปะ มาครับทุกคนเล่นสายกลางอากาศนี้อีกแล้ว สายกลางอากาศอย่างนี้อีกแล้วนะครับ ทุกคนเราเจอสายกลางอากาศนี้บ่อยแล้วนะครับ ทุกคน เราเจอสายกลางอากาศอย่างนี้บ่อยมา โอ้ยเชี่ยเอ้ยโคตรเดือด 4,900 หน่อโดนไปหน่อยนะพี่น้อง มาครับมา หาทุกคนน้องมันก็โอ้โหผมประเด็นกระโดดผมกระโดดไม่ถึงกับประเด็นอะ โอ้โหเต็มดอกเลยพี่น้องโคตรแรง เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว เอาดิ โอ้โห น้องมันผิวดูดิมันเล่นกลางอากาศทุกคนผมโคตรแพ้ทางคนเล่นกลางอากาศอย่างเงี้ย จริงๆนะโคตรแพ้ทางคนเล่นกลางอากาศอย่างนี้เลย โอ้โห มาข้อดีข้อเสียของเสือนะครับคือเราต้องเล่นผิวจริงๆนะครับเพราะมันจะเปลี่ยน skill เป็นดาบเป็นอะไรไม่ได้เหมือนน้องเขานะครับทุกคน เอา มาเรียบร้อยมาดิ วู้ฮู้ โอเคเราวับร้อนเช้าแล้วมาตอนเช้าเป็นใจแล้วกูพังงาดแล้วกูเป็น werewolf มึงรู้จัก werewolf รอมันหอนเปล่าไอ้น้องมาดิ มาดิ รู้จัก werewolf รอมันหอนไหมน้องโอ้โหจู้ฮู้ วู้วู้วู้ เดี๋ยว แปะโอ้โหหมัดแปะไม่โดนนะครับทุกคน อันไหนที่มันยาวไปผมจะตัดให้นะทุกคนนี่ผมสู้น้องเขาโคตรมันเลยทุกคนเอ้ย วู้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  เอามาเอาพี่น้องเอาแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยที่เคยอกหักโอ้โหชิบหายแล้วทุกคน โอ้โห กระเด็นมาไกลขนาดนี้เลยเหรอกูเนี่ย มา กูได้ท่านี้เหรอวะกูเนี่ย กูได้ท่านี้เหรอวะกูเนี่ยเอาชิบหายแล้วทุกคน โอ้โหหมัดแป๊กันศาสตร์มาหมัดแป๊กันศาสตร์มาดิ มาดิโอ้โหแม่งโคตรมันเลยทุกคนเอ้ย มาเกือบล่วงมากูพูดเลยมีล่วงมีล่วงอะดอกเนี้ยดอกเนี้ยต้องรีบเข้าไปชิดตัวนะครับต้องรีบเข้าไปชิดตัวให้ดีที่สุดนะครับรีบเข้าไปชิดตัวน้องเขาให้ดีที่สุดนะครับโอเค อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเฮ้ยมันอยู่ไหนอะ รีบเข้าไปชิดตัวน้องเขา ให้ดีที่สุดนะครับ หยุดพ่อ1-0แล้วครับพี่น้อง โหรอกัน10 นาทีนะครับทุกคนอันแรกแต่ผมตัดนะตัดให้ไปมานะครับเย็ดแค่มันจัดมา
ว้าว
มาครับต่อมากันต่อครับทุกคนมากันต่อมากันต่อครับมากันต่อมา ไหนไหนน้องมันอยู่ไหน มา โอ้ยมันเปลี่ยนผลเป็นผลอะไรวะ มาเรียบร้อยมาดิ โอ้โหผลสายฟ้าฟาดจริงๆว่ะมันเล่นดาบโซโลดูดิทุกคนเล่นดาบมังกรสยองขวัญน่ะ โอ้ยเหี้ยไปไหนวะ ไม่โดนตัวแรกไม่โดนคิดว่าโดนแต่ไม่โดนเลยทุกคน ว้ายตายแล้ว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  เอานะเดี๋ยว หมัดพยองขวัญดองเดช หมัดพยองขวัญดองเดชเรียบร้อยคอมโบชุดหนึ่งแทบร่องนะพี่น้องเอ้ยมา มาหมัดแปะมา ดิต้องรีบเข้าไปชิดตัวนะครับทุกคนต้องรีบเข้าไปชิดตัวนะครับงั้น นั่นเนี่ยครับต้องรีบเข้าไปชิดตัวนะครับโอ้โห งั้นน้องเขารีเอ้ยอย่ากูพูดอะไรของกูเนี่ย ต้องรีบเข้าไปชิดตัวนะครับงั้นน้องเขารีเลือดแน่นะครับทุกคน เดี๋ยว วู้ฮู้มา มา มา มาอย่าประมาทอย่าประมาทดิอย่าประมาทอย่าประมาท โอ้แม่ง ทรมานยิ่งนักแตก เฮ้ เตะเลยเอาดิเตะเลย ไส้เดือนพยองขวัญมา มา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  มาไส้เดือนพยองขวัญมามา มา มาไส้เดือนพยอง จะเล่นผ่านหัวไม่ตีนกูแวกก็กลัวโดน ไม่เอาอีกแล้วไม่เอาโอ้โหปุ่มอะไรขึ้นไปเชี่ยมา มาดิครับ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 มาดิ มามามา ข้าวหลามมันโซนมา พี่ขออีกดอกหนึ่งน้องชายพี่ขออีกดอกพี่ขออีกดอกนะครับน้องชายพี่ เยี่ยมยอดกระเทียมดองเฉียนหลงเข้าสิงกูทีโอ้เฉียนหลงยังไม่ตาย <laughs> มา 2-0 แล้วครับทุกคน วู้ โหแม่ง มันมากๆมันมากๆมันสุดๆไปเลย เอาเลยดิครับรออะไรล่ะครับเอาเลยดิครับน้องเอาเลยดิครับรออะไรครับ รันมารุ รันมารุมาดิ แปะหนึ่งแปะสองมา อยากแปะซะเหลือเกินอุ้ย วู้ฮู้เฮ้ยมันเอาดาบมาสองอันเลยเหรอบ้าไปแล้วเฮ้ย มันอยู่ไหนวะทุกคน แปะเลยแปะเลย มาแปะเลยมา เลยครับใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็น นี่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  กูชิบหายแล้วปุ๊บ ไหนวะมันอยู่ไหนวะทุกคนน้องมันอยู่ไหนอุ้ย โอ้โหสะเทือนน้ำสะเทือนบกเลยนะมึง สะเทือนน้ำสะเทือนบกเลยนะโอ้ย แปะโอ้โหนี่แหละพวกกาอากาศมันต้องเจอ โดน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 มา เดี๋ยวทุกคนมันเดือดมากมันเดือดตอนนี้มันเดือดมากเลยอะ ผมหาน้องเขาไม่เจอประเด็นน่ะ อ๋อนั่นไงนั่นไงโอ้โหเอฟเฟกต์แม่งอะไรเยอะขนาดนั้นวู้วู้วู้ เอาโดนแล้วนี่โดนแล้วนี่ โดนแล้วนี่ โดนนะนี่โดนนะนี่โดนนะนี่ โดนนะนี่เต็มดอกเลยนะนี่โดนนะนี่เต็มดอกเลยนะนี่มา มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ อีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆอีกนิดหนึ่ง <laughs> มา เยสคองเยสแค่เยสคองเยสแค่วันนี้เจอซ่าสิงโตสิงโตสิงโตปั๊บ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  เราโคตร ผิว เลย ครับนะ ไว้มาแก้ กัน นะพี่ชอบเราโอ้ยรอรันมารู้ <laughs> เชี่ยน้องเขาน่ารักเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเต้นสายสะโพกยกใหญ่เอา
คำว่ารักฉันพูดมาตลอดเลย
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมันไม่มันบอกพี่ด้วยนะ